ครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในส่วนของ การนำในส่วนของรายได้เฉลี่ยที่เรา ทำกันมานะครับเนี่ยนะครับ รายได้เฉลี่ย ต่อครัวเรือนตรงนี้นะครับ เอามารวมกับ รายจ่าย นะครับเอามารวมกับรายจ่าย ซึ่ง ทางสสบทเนี่ยครับเขาก็เตรียมไฟล์มาให้เราหมดแล้วนะครับ วิธีการนะครับตอนนี้เราได้ไฟล์ตรงนี้เรียบร้อยนะครับก็จะมีส่วนของภาคใช่ไหมนะครับของจังหวัดใช่ไหมครับ เนี่ย แล้วก็ปีพศ นะครับ มาให้เรียบร้อยแล้วทีนี้ เราต้องไปโหลดไฟล์ที่เป็นรายจ่ายนะครับให้เราไปที่เว็บครูก็ได้นะครับ จากนั้น ก็ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวนี้ครูจะแปะไว้ว่า ตอนที่ 4-12 นะครับ การเชื่อมโยงข้อมูล นะครับโดยใช้ไฟล์ Excel นะครับ จากนั้นคลิกเข้าไปตรงคำว่าดูนี่นะครับ จากนั้นทำการดาวน์โหลดลงมา นี่ไฟล์นี้นะครับทำการดาวน์โหลดลงมาคลิกดาวน์โหลดครับ นะครับดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับมันเป็นไฟล์ zip นะครับเราก็แตกไฟล์ zip นะฮะ แตกไฟล์ zip ตรงนี้ นี่นะครับ จากนั้นนะครับเราจะเจอไฟล์ตัวนี้ขึ้นมานะครับอันนี้ เราก็ดับเบิลคลิกในส่วนของไฟล์ที่ชื่อ expense ตรงนี้นะครับดับเบิลคลิกได้เลย นะครับ ทีนี้นะครับตรงนี้อาจจะเซฟนะCSV นะครับเราก็เปลี่ยนใหม่เป็นแบบ Excel Workbook นะครับแล้วก็เซฟได้เลย เอาละนะครับเป็น Excel แล้ว ไฟล์ตัวนี้ที่มันอ่านไม่ได้เราก็สามารถเลื่อนนี้ได้นะครับมันก็จะอ่านได้อย่างนี้นะครับ ซึ่งตัวเลขมันเยอะนะฮะนี่นะครับ ครับทีนี้พอเปิดไฟล์มานะครับไฟล์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับไฟล์จะชื่อในส่วนของ expense นะครับตัวนี้เป็นปี58นะครับ expense ตรงปี58นะครับ ทีนี้ สิ่งแรกเลยนะครับที่เราจะต้องดูก็คือในส่วนของจังหวัดนะครับ จังหวัดเนี่ยนะครับในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับไม่มีขึ้นต้นเขาจะเรียงด้วยกอไก่ถึงฮอนกฮูกเรียบร้อยนะครับ กรุงเทพมหานครไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของไฟล์ที่ เป็นรายได้เฉลี่ยของเรานะครับกรุงเทพมหานครเราต้องลบทิ้งนะครับลบทิ้ง คลิกขวานะครับทำการ delete นะครับนะครับทีนี้เราก็จะมี ไฟล์ที่เหมือนกันแล้วนะครับไฟล์ตัวนี้ นะฮะ ต่อไปนะครับ ต่อไปเรามาดูจังหวัดนะครับ จังหวัดของในส่วนของไฟล์รายได้นะครับ ไฟล์รายได้รายได้เฉลี่ย ซึ่งในส่วนของรายจ่ายเรียงนะครับ อันนี้ก็ต้องเรียงด้วยนะครับ ให้เราคลิกในส่วนของ ตรงลูกศรชี้ลงตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกในส่วนของ source A ถึง Z นะครับ ตรงนี้นะครับ source A ถึง Z นะครับ เขาก็จะเรียง จากกอไก่ไล่ลงมานะครับ ถึงฮอนคูกนะครับ มีถึงออ่างอุบลราชธานี นะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ไปดูในส่วนของไฟล์ที่เป็น expense นะครับ ก็คือที่เป็น รายจ่ายตรงนี้นะครับ รายจ่าย เราไปดูรายจ่ายเฉลี่ยต่อคนนะครับ รายจ่ายเฉลี่ย ปุ๊บนี่รายจ่ายเฉลี่ยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมคลิกขวานะครับ แล้วบอกว่า insert นะครับ ตรงนี้ นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ รายจ่ายเฉลี่ยต่อคนต่อปีตรงนี้นะครับนี่นะครับ รายจ่ายเฉลี่ยต่อคนต่อปี ทีนี้ เรามาดูว่าตรงนี้มันเป็นต่อปีนะครับ เราจะมาทำเป็นต่อเดือน ครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใช้ในส่วนของไฟล์เนี่ยนะครับ มาหาร 12 นะครับเดี๋ยวผมขอ insert ไฟล์อีก ไฟล์หนึ่งก็แล้วกันนะครับ แบบนี้จะเห็นชัดๆนะ เนี่ยนะครับ เรา จะต้องนำ อันเนี้ยรายจ่ายที่เป็นต่อปีเนี่ย นะครับ ต่อคนต่อปีเนี่ยเอามา เฉลี่ย นะครับ เอามาคิดรายจ่ายเฉลี่ยตัวนี้ให้มาคิดเป็นรายเดือนนะครับ ก็คือ เราต้องใช้เท่ากับนะครับ แล้วก็บอกว่าเซลล์ไหน อย่างเช่นตรงนี้เราจะใช้เซลล์ P4 ตัวนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยนะครับ P4 นี่มาหารนะครับ หารก็คือขีดทับอย่างนี้ หารเท่าไหร่ครับ เดือนหนึ่ง12ปีหนึ่งมี 12 เดือนนะครับ แล้วกด enter ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราก็ทำการ ทำ ทั้งหมดทั้งแถวนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงจุดเนี่ยนะครับ สามารถดับเบิลคลิกลงมา เขาก็จะคิดลงมาด้านล่างทั้งหมดเลยแบบนี้นะครับ อันนี้ที่เป็น ขีดตรงนี้นะครับ มันยาวเกินเห็นไหมฮะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ โอเคนะครับ อันนี้เราก็จะได้ในส่วนของคิดที่เป็นรายเดือนแหละ นะครับ อันนี้คือรายปี อันนี้เป็นรายเดือนนะครับ เราอาจจะ พิมพ์ใหม่ตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับ ให้เป็น รายเดือนนะครับ นี่เราก็เปลี่ยนจากปีเป็นเดือน โอเคนะครับ นี่เป็นรายเดือน เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปในส่วนของ รายได้รวมนะครับรายจ่ายรวมที่เป็นด้านล่างเนี่ยนะครับ เรา สามารถลบได้นะครับ เพราะเราไม่เอามาคิดคำนวณนะครับ เราจะไม่เอารวมแล้วก็ ลบรวมออกนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ ก็จะไม่มีในส่วนของ รายจ่ายรวมนะครับ จากนั้นนะครับจากนั้นให้ เราเปิด เขาเรียกสร้างไฟล์ใหม่ดีกว่านะครับสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับกด Ctrl N ก็ได้นะครับ Ctrl แล้วก็ N ที่คีย์บอร์ดนะครับจะเป็นการสร้างงานใหม่ขึ้นมานะครับหรือไปที่เมนูแล้วก็ New ก็ได้นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะมีในส่วนของไฟล์ที่ ใช้งานอยู่3ไฟล์นะครับ1คือไฟล์ รายได้เฉลี่ยตัวนี้นะครับ รายได้เฉลี่ย2ก็คือในส่วนของ ไฟล์ที่เป็นexpense ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ3นะครับก็คือไฟล์ที่เราสร้างใหม่ขึ้นมาเมื่อกี้นะครับมี3ไฟล์แบบนี้นะครับ ไฟล์ที่3นะครับที่เราสร้างใหม่ขึ้นมานะครับให้เราสร้าง header หัวตารางตรงนี้นิดนึงนะครับนี่เป็นจังหวัดนะครับ เราก็พิมพ์เป็นจังหวัดนะครับ นะครับอันนี้เป็นจังหวัดนะครับต่อไปนะครับเป็นภาค นะครับต่อไปนะครับเป็นรายได้ครับ นะครับแล้วก็เป็นรายจ่าย โอเคนะครับอันนี้เป็นรายจ่าย ต่อไปนะครับเราก็จะมาย้ายในส่วนของจังหวัดใช่ไหมครับมาอยู่นี่ภาคก็มาอยู่นี่นะครับแล้วก็ รายได้ที่เป็นปี58เพราะว่านี่เป็นปี58นะครับรายจ่ายเป็นปี58นำมาใส่ตรงนี้นะครับเอาเริ่มเลยนะครับ เริ่มจากจังหวัดนะครับจังหวัดเราก็ไปดูจังหวัดนะครับจังหวัดตัวนี้ นะครับเราสามารถคลิกแล้วคลุม แบบนี้ นะครับ Ctrl ค้างแล้วตัว C ครับแล้วก็ไปที่ในส่วนของ งานใหม่ที่เป็นบุ๊กหนึ่งของเราตรงนี้นะครับมาวาง ปึ๊บตรงนี้จังหวัดมาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับภาคนะครับก็ไปเหมือนเดิมนะครับไป Copy ภาคมาเหมือนเดิมนะครับ ซึบคลุมลงมา Ctrl C นะครับเป็นการ Copy นะครับ แล้วก็ มาวางที่ expense ขออภัยครับมาวางที่บุ๊กหนึ่งนะครับภาค นะครับต่อไปรายได้นะครับ รายได้เราต้องใช้ปี58นะครับเพราะว่าในส่วนของรายจ่ายปี58เราก็ไปดูปี58ลากลงมาแบบนี้นะครับ แล้วก็กด Ctrl ค้างแล้วตัว C นะครับแล้วมาวางในส่วนของ งานใหม่ของเราที่เป็นบุ๊กหนึ่งตรงนี้นะครับเป็นรายได้ นะครับต่อไปที่เป็นรายจ่ายนะครับแล้วก็ไปดูที่ในส่วนของไฟล์ที่เป็น expense ของเรานะครับนี่ ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ไฟล์รายจ่ายตรงนี้นะครับซึ่ง เราได้คำนวณนะครับโดยเป็นสูตรนะครับจะสังเกตเห็นว่าเนี่ยนะครับมาเป็นเท่ากับ P4 ใช่ไหมครับเซลล์ที่ P4 หารด้วย12นะครับซึ่งไฟล์เนี่ยนะครับเรา ต้องก๊อปมาเป็นในรูปของ ตัวหนังสือนะครับเป็นข้อความซึ่งไฟล์ตัวนี้มันเป็นแบบ formula นะครับเราก็สามารถทำได้โดยการ Copy นะครับคลุมก่อนฮะ คลุมในส่วนของ ที่เราทำเป็นเดือนนะครับนี่นะครับนี่ นะครับจากนั้นกด Ctrl ค้างด้วยตัว C นะครับ จากนั้นนะครับให้มาที่ในส่วนของไฟล์ book 1ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะครับแล้วมาคลิกในส่วนของช่องแรกนะครับที่เป็นรายจ่าย เวลาวางนะครับ paste ตรงนี้นะครับเราต้อง วางแบบ paste แบบ value นะครับเราคลิก นะครับในส่วนของ paste ตรงนี้นะครับเมนูอยู่ในเมนู home นะครับลืมบอกไปนะครับคลิกที่เมนู home นะครับเมนู home จากนั้นคลิกที่ paste ตรงนี้นะครับ paste แบบ value ถ้ามันเป็นลักษณะเป็นตัวหนังสืออย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องมาดูนี่ paste แบบ value นะครับเห็นไหมฮะ นี่ นะครับ paste แบบ value ปุ๊บ เขาจะมีบอกว่า paste มี1 2 3นี่นะครับก็คือเราคลิก นะครับนี่ paste value ใช่ไหมครับคลิกเข้าไป นี่ value ปุ๊บ วางนะครับ เขาก็จะวางให้เราแบบนี้ใช่ไหมครับตัวหนังสือก็จะเป็น ตัวเลขแบบนี้นะครับ ทีนี้ในการจัดค่านะครับที่เราวางนะครับตัวเลขเห็นไหมครับมันจะมีจุดทศนิยมอันนี้ไม่มีนะครับเราสามารถที่จะ ทำให้มันเหมือนกันได้นะครับโดยการคลุมนะครับลองดูนะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปดูในส่วนของ ที่เป็นเมนู Home นะครับเมนู Home แล้วก็จะมีจุดทศนิยมแบบนี้นะครับเราสามารถลดได้นะครับนี่ เห็นไหมครับลดได้ เป็น1นะครับนี่เป็น2เพิ่มลดนะครับก็จะมาพอดีแบบนี้ นะครับเพราะว่าเมื่อกี้นะครับถ้าหากว่ามันเป็นจุดทศนิยมอันหนึ่งเราก็ต้องลดมันก่อนเพิ่มมันก่อนแล้วก็ลดนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะครับก็จะไม่มีจุดทศนิยมนะครับก็จะเหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่รายได้กับรายจ่าย ที่ต่อไปนะครับเราก็มาจัดในส่วนของข้อความนะครับแล้วก็ฟอนต์นิดนึงนะครับก็คือคลุม ในส่วนของ ข้อมูลที่เราได้นะครับจากนั้นนะครับเราก็มาดูในส่วนของฟอนต์นะครับเราก็จะใส่เป็นโทฮามานะครับโทโฮมาโทมา จากนั้นนะครับขนาดนะครับเราก็เลือกขนาด นะครับเลือกฟอนต์นะครับ พอเราเลือกฟอนต์เสร็จนะครับเราก็มาเลือกขนาดนะครับขนาดเท่าไหร่นะครับเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของตารางอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราต้องการขยายเราก็สามารถดึงขยายได้ให้พอดีแบบนี้นะครับ นี่ นะครับ double click อย่างนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยเรา double click ตรงเส้นเนี่ยนะครับ double click มันก็จะพอดีเป๊ะนี่ double click เห็นไหมฮะ double click ตรงเส้นเนี่ยนะครับจะสังเกตได้ว่าเราจะได้ตารางแบบนี้ ได้แล้วนะครับเป็นรายได้แล้วก็รายจ่ายนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกรอบครับผมสวัสดีครับ